โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขวยนะครับ เจอขวยแล้วนะครับ ฝั่งพุ้นก็มีฮอยออกหากินนะครับ มีฮอยกัดเขาพี่น้อง เอาเขาลงไปกัดข้างล่างนะครับ มีฮอยเอาเขาลงไปกินนะครับ ข้างล่าง เขาที่หล่นลงไปนี่ถูกเก็บถูกกินเบิดนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมทัดอิหลีอิล๋อคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็เดินทางมาใส่บ่วงอยู่ฮ่อมคำงิ้วนะครับ ทางบ้านตาดกับบ้านคำแคนนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาหาใส่บ่วงเลาะหาท่งนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหมายกันนะครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะพาเบิ่งหมายก่อนนะครับ เบิ่งหมาย หมายสวยๆ นะครับผม นี่ก็ฝั่งทางนี้เป็นคันแทนานะครับผม ป่าเขานะ อีกข้างทางเทิงนี่จะเป็นคูสานะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะทำการใส่บ่วงก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวใส่บ่วงกันนะครับผม พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปใส่ไว้แถวๆ นี้แหละ ผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้ารอลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับ ว่าจะมีตัวบ่นะครับผม ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ่นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้า ตอนมื้ออื่นเช้านะครับผม สวัสดีครับผม พบกับผมทัดอิหลีอิล๋อคือเก่า สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ หลังจากที่ใส่บ่วงไว้มื้อวานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ เดี๋ยวตอนนี้กำลังสิพาไปยามบ่วงนะครับผม โอ้ พี่น้อง หนาวแฮงมื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆ อย่างหนาวนะครับ เดี๋ยวพาไปยามบ่วงกันตอนเช้าๆ นะครับ มาครับ เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศตอนเช้า สิพายามบ่วงนะครับ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจะพามาลุ้นกันตอนเช้านะครับ มันก็ฮอดหม่องฮอดหมายแล้ว โอ้ หนาวแฮงพี่น้อง โอ้ ทำบ่ ผมใส่เรียงกันหลายหลังมากนะครับทุกคน นี่ผมจะเบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสิลุ้นพายามไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ เนาะ หมานหรือบ่หมาน ใส่ไปหลายๆ หลัง จะมีตัวบ่ โอ้ บ่ดีเลยพี่น้อง บ่ต่ำนี่ บ่ต่ำนี่ แต่บ่ถืกนะครับ โอ้ บ่ออกบ่ ต่ำอยู่เด้ล่ะ ต่ำบ่วงอยู่ แต่บ่ถืกนะพี่น้อง โอ้ ใส่ไปหลายๆ หลังบ่ถืกเลยพี่น้อง เมื่อกี้ 10 กว่าหลังนะ โอ้ พี่น้อง ฮอยมากัดเข้าใหม่ๆ เลยนี่ กัดเมื่อคืนเลย อันเขียวๆ เลยนะครับ โอ้ ออกไปกัดใส่ กัดเข้า บ่แล่นมา ตำบ่วงเลย อ่ะ ลุ้นต่อไปพี่น้อง ตรงนี้บ่มีโตเลย บ่มีโตให้ชมเลย ใส่ตั้งหลายหลังนะ หนูมันออก ใส่คลองหนึ่งออกคลองหนึ่งอะ อ่ะ ลุ้นไปพร้อมๆ กัน โอ้ ไม่มีตัวเลย จ้ะ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปยามอีกหม่องหนึ่งนะครับ โอ้ พี่น้อง เรื่องนี้ครับ เรียบร้อย หนู โอ้ หนูขาว ไปพี่น้อง ลุ้นต่อไป ลุ้นต่อไปกันครับ หนูขาวนะ แต้มแรกนะ โอ้ บรรยากาศตอนเช้า เย็นสบาย หนาว <laughs> เย็นแล้วก็หนาวนะครับ คลองนี่มันแป้นนะครับ แล่นเที่ยว บ่ออก บ่มีตัว เสียเบิดเลย ฝั่งนี้เบิดแล้วครับ ตัวไปหาต่ออีกหม่องหนึ่ง เดี๋ยวประมาณ 10 กว่าหลังนะครับ 10 กว่าหลังสุดท้าย รอลุ้นกันครับ พี่น้อง ลุ้นกัน 10 กว่าหลังสุดท้ายครับ ว่าจะมีตัวบ่นะครับ 10 กว่าหลังสุดท้าย เงียบ โอ้ หมานหนูพุกบ่เนาะ หมานแต่หนูขาวตัวนี้ตัวเดียว อ่ะ จุ่มสุดท้ายละ หมานเนาะ หมานสิมีบ่มี มาลุ้นกันจุ่มนี้นะครับ เงียบแท้ เงียบ เงียบแท้พี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ข้างล่าง อุ้ย โอ้ น่าจะอันนั้นแล้วนะครับ บ่ดิ้นนะพี่ โอ้ พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ข้างล่างนะครับ หวายอยู่ ส่งเกี่ยว โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ บักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวตายก่อนนะครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ นึกว่าจะบ่มีตัว อ่ะ พี่น้อง แต้มที่สองเป็นหนูพุกแล้วนะครับ อ่ะ เนาะ อันสุดท้ายแล้ว หลังใส่ว่าบ่ถืกนะครับ ว่าไง เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปผลงานอีกรอบหนึ่งครับ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะสรุปผลงานนะครับ เป็นอันว่าผมได้หนูท้องขาวตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวแต้มแรกนะครับ แล้วก็หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่นะครับ สองแต้มนะครับพี่น้อง สำหรับหมายนี้นะครับ แต่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาซ้ำหมายอีก เพราะว่ามันน่าจะมีหนูหลายกว่านี้นะครับผม มันก็ตำบ่วงอยู่ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะกลับบ้านนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ